ก็เป็นถนนพระรามสามนะครับ สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ แถวแถวถนนรัชดา ด้านหน้าก็เป็นแยกรัชดาพระรามสาม รถนี่ก็วิ่ง ไปทางถนนสาธุประดิษฐ์ ถนนรัชดาก็มีสองฝั่งนะครับ มีทั้งฝั่ง ไปถนนสาธุประดิษฐ์แล้วก็ฝั่งมาถนนพระรามสาม คลิปนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูโครงการก่อสร้างด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนกรุงเทพตะวันตก แนวเส้นทางก็จะซ้อนทับไปบนเกาะกลางถนนพระรามสอง ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรจนมาถึงทางแยกต่างระดับดาวคะนองก็จะเลี้ยวขวาซ้อนทับไปบนทางด่วนขั้นที่หนึ่งอีกประมาณ ห้า กิโลเมตรในช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระรามเก้าแล้วก็ไปสิ้นสุดนะครับบริเวณแยกต่างระดับบางโคล่ ตรงนี้ก็เป็นถนนพระรามสามนะครับรถด้านขวาก็มุ่งหน้าไปสาธุประดิษฐ์ ที่ติดไฟแดงอยู่ตรงกลางนี่ก็ วิ่งไปทางคลองเตย รถนี่เขารอนะครับที่จะเข้าถนนรัชดาที่จะมุ่งหน้าไปสาธุประดิษฐ์ ตรงนี้เป็นจุดก่อสร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะเห็นว่ามีการหล่อเสานะครับหล่อเสาอันนี้ก็เป็น เสาต้นที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขาก็จะเป็นแบบเสาเดี่ยวนะแล้วก็แยกนะครับแยกเป็นสองข้างคล้ายๆกับง่ามหนังสติ๊ก รูปแบบก็จะเป็นสะพานขึงเสาคู่ ความยาวช่วงกลางสะพาน อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรระยะทางรวมก็ สอง กิโลเมตร เป็นสะพานขนาด แปด ช่องจราจร ไปกลับด้านละ สี่ ช่อง เพื่อให้โครงสร้างเป็นระดับเดียวกับโครงสร้างสะพานพระรามเก้าเดิมที่เป็นแบบเสาเดี่ยวตรงแต่ก็จะมีการทำคานเชื่อมนะครับด้านบน ไม่ใช่เสาคู่ แล้วลาบขึ้นเป็นเสาเดี่ยวด้านบนเหมือนสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ประกอบกับมีขนาด แปด ช่องจะเป็นต้องออกแบบเป็นเสาคู่ ให้แข็งแรงตามมาตรฐานสากล สวยงามสอดคล้องและไม่ขัดกับสะพานพระรามเก้าเดิม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการก่อสร้างตั้งแต่ช่วงแยกพระรามสามรัชดานะครับ ไปตามถนนรัชดามุ่งหน้าสาธุประดิษฐ์แล้วก็จะวนกลับ จากฝั่งถนนสาธุประดิษฐ์กลับมาที่ถนนพระรามสามนะครับ สำหรับโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนกรุงเทพตะวันตก ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าสัญญาด้วยกัน โดยสัญญาที่หนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่แถว วงแหวน วงแหวนบางขุนเทียนนี่แหละครับแถวซอย พระรามสองซอยแปดสิบสี่ จนไปถึงโรงพยาบาลนครธน ก็ระยะทางก็อยู่ที่ หกจุดสี่ กิโลเมตรในสัญญาแรกนะครับตอนนี้ก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับใครจะได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ในสัญญาที่สองก็จากโรงพยาบาลนครธนถึงโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ตรงนี้ก็ ห้าจุดสาม กิโลเมตร ก็มีการก่อสร้างแล้วนะครับความคืบหน้าอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนสิงหาคมหกสี่ และในสัญญาที่สามตั้งแต่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้านะครับไปถึงราชบุรณะสุขสวัสดิ์ห้ากิโลเมตรตอนนี้ก็กำลังพิจารณา หาผู้รับเหมาอยู่นะครับ ก็ขายซองเรียบร้อยแล้ว สำหรับสัญญาที่หนึ่งที่สามนะครับที่กำลังรอว่าใครจะได้เป็นผู้รับเหมาเนี่ย คาดว่านะครับจะปิด ดีลให้ได้ประมาณเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี่ยแหละ แล้วก็จะเริ่มก่อสร้างทันทีเลย เพราะตอนนี้งานล่าช้านะครับเดี๋ยวจะเป็นฟันหลอนาน ในส่วนสัญญาที่สี่นะครับที่ผมกำลังทำอยู่นี่ก็เป็นช่วงสะพานขึง คู่ขนานสะพานพระรามเก้านะครับตอนนี้ก็ มีการก่อสร้างอยู่ เขาจะก่อสร้างสะพานขึงแล้วก็ ทางเชื่อมนะครับอีกสองกิโลเมตร ผู้รับเหมาก็คือชอการช่างตอนนี้งานก่อสร้างอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สำหรับตัวสะพานนะครับคาดว่าคงเสร็จประมาณปีหกหก แล้วก็ระบบเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งจะอยู่ในสัญญาที่ห้านะครับ ก็จะทำแบบไม่มีไม้กั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมการประกวดราคาอยู่ ตอนนี้ผมก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแวะจอดถ่ายเป็นช่วงๆแต่ว่าถ้าผมถ่ายนานนี่ก็แปลว่าผมท้องเสีย ด้านหน้านะครับก็จะมีการวางคานสะพานตอนนี้ก็เตรียมที่จะมาติดกันแล้ว สะพานขึงคู่ขนานนี่นะครับก็จะ สามารถไปเชื่อมต่อกับด่วนเฉลิมมหานครแล้วก็ ด่วนพิเศษศรีรัตน์ ต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าเรามาจาก บางโคล่นะครับเราก็สามารถจะ ขึ้นทางด่วนพิเศษนี้ได้เลย แล้วก็จะไปนะครับจนไปถึงวงแหวนรอบนอกแล้วก็จะไปต่อมอเตอร์เวย์นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ กรมทางหลวงก็สร้างมอเตอร์เวย์อยู่ตรงแถววงแหวนไปเอกชัยส่วนการทางพิเศษเนี่ยเขาก็สร้างจากบางโคล่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ถนนพระรามสองนะครับจนไปถึงวงแหวนแล้วก็ไปต่อเนื่องกัน ทั้งสองโครงการนะครับเขาจะพยายามให้เสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สะพานใหม่นะครับที่ก่อสร้างอยู่นี้ก็ แก้ปัญหานะครับรถติดสะสมบนสะพานพระรามเก้าเดิมเนี่ย สะพานใหม่นี่ก็จะใหญ่กว่าเดิม จากสามช่องจราจรของสะพานเก่านะครับสะพานใหม่นี่จะเป็นสี่ช่องเลย รถบรรทุกใหญ่นะครับวิ่งเลนซ้ายสุดอีกสามช่องทางเนี่ยก็เป็นรถทั่วไป ก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วความชันนะครับความชันเนี่ยก็จะลดนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นนะครับสะพานพระรามเก้าเดิมเนี่ยเวลาขึ้นสะพานรถใหญ่ๆเนี่ยก็จะคลานกัน ติดสะสมนะครับการจราจรติดขัดมากเลยยิ่งเวลาชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นเนี่ย สะพานขึงตัวใหม่เนี่ยก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อระบายรถ แล้วก็มีความชันน้อยกว่าเดิมด้วย ตอนนี้ถ้าเกิดมีเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การจราจรเนี่ย อาจจะไม่ติดเลยนะหรือติดก็น้อยมาก เมื่อสร้างสะพานขึงคู่ขนานเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ฝั่งถนนรัชดานะครับฝั่งมุ่งหน้าไปถนนพระรามสาม ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ช่วง สัญญาที่สี่สะพานขึงคู่ขนาน สะพานพระรามเก้า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ